ถ้าเบราว์เซอร์ทำงานแทนคุณได้อะครับ มันจะเป็นยังไง ล่าสุด ChatGPT ได้ทำการเปิดตัว Atlas ครับ อยากได้เวลาคืนกลับมาไหมครับ เราต้องเลิกจมงานกับ routine แบบเดิมๆ แล้วให้ agent นั้นวิ่งไปแทน พบกับ e-book The n8N Marketing Playbook นะครับ ที่เราจะรวบรวมทั้ง 20 Workflow จาก n8n ที่ใช้งานจริง มีตั้งแต่การดึงข้อมูลจนถึงสรุปรีพอร์ตนั่นเองครับ Atlas ครับที่สามารถพิมพ์แชทผ่านโครงได้แล้ว เพียงแค่เชื่อมต่อแล้วก็โหลดตัว Atlas เข้ามาครับ โดยมี ChatGPT เป็นหัวใจหลัก และ agent สำหรับการค้นหาสรุปทำงานต่างๆ แทนคนเหมือนมีเว็บและผู้ช่วยส่วนตัวในที่ที่เดียว จะเป็นยังไงตามมาดูกันครับ ทุกวันนี้เราทำงานทั้งวันในเบราว์เซอร์ แต่ว่าเรายังต้องคัดลอก Copy Paste สลับแท็บและแอปให้วุ่นวายไปหมด ถึงเวลาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ กับ Atlas เพียงเปิดเว็บ แล้วก็จะแปลงหน้าเหล่านั้นไปสู่พื้นที่ทำงานที่ฉลาดขึ้น รวมทั้ง Context Tool และเป้าหมายไว้ในที่เดียวทำให้โฟกัสงานตรงหน้านั้นได้ยาวๆ เพราะคุณได้คุยกับหน้าเว็บนั้นได้เลยครับ เช่น เขียนอีเมลอยู่ค้นหาหนังข่าวสินค้าต่างๆ เจอเอกสารโค้ดหน้าเว็บยาวๆ ก็ให้ summary มาอย่างดี รวมถึงเราต้องเช็คความเสี่ยงก่อน กด deploy งานต่างๆ นั่นเอง นอกจากนี้ใน Atlas ยังมี Browser Memory คือจะเป็นการจำสิ่งที่คุณนั้นเพิ่งทำเพื่อแนะนำ step ถัดไป จะปิดก็ได้หรือเปิดเมื่อพร้อมก็ได้ ให้เราไปตั้งค่าที่ใน Setting นะครับ นอกจากนี้หัวใจของ Atlas นะครับยังมีตัว Agent แน่นอน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดของ Atlas นะครับ อยากให้สั่งของเข้าตะกร้าหรือว่าเช็ค schedule ก็พูดไปเลยแล้วก็สั่งงานนะครับ กด Agent Mode มันจะคลิกแทนเราในแท็บนั้นได้ทันที เหมือนมีผู้ช่วยคนที่สองที่มาจัดการงาน routine ซ้ำๆนะครับ ตัว Atlas นั้นใช้ได้เมื่อไหร่หรอครับ ก็พร้อมใช้ได้ผ่าน Mac OS ผ่านผู้ใช้งานแผนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟรี Plus Pro หรือว่า ChatGPT Go แผนในราคาประหยัดนั่นเอง ดึง bookmark รหัสผ่านประวัติจากเบราว์เซอร์เดิมได้ทันทีเลยนะครับ ตัว Agent Mode นะครับ สามารถใช้งานผ่านแผน Plus Pro แล้วก็ Business นะครับ และสิ่งที่กำลังตามมาก็คือ แม้ว่าจะเปิดบนแผน Mac OS แต่ว่าแล้วตัว Windows iOS Android ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ทยอยตามมาเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้เว็บทำงานแทนเรา ไม่ใช่ให้เราทำงานแทนเว็บลองเล่น ChatGPT Atlas ได้เลยนะครับ ที่ chatgpt.com/atlas นั่นเอง หากคุณชอบแนวคิดนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันนะครับ